สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็พบกันนะฮะทุกคืนนะฮะตั้งแต่เวลาประมาณ3 ทุ่มนะฮะก็ไม่ถึง3 ทุ่มแล้วฮะประมาณสัก4 ทุ่ม2 ทุ่ม 55อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ในรายการผ่าแหลกครับวันนี้ผ่าแหลกมา3
พาแหลก
คนนะครับ อาจารย์เกิดมนตรีนะครับอาจารย์สุชาแล้วก็ผมสายันมาร่วมกันพูดคุยกันนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยนะฮะ2 วันที่ผ่านมาเนี่ยผมเข้าใจว่าทุกท่านเนี่ยนะครับที่ดูทีวีนะครับ
ครับ
ซึ่งถ้าที่ผมรู้นะอาจารย์ช่วงนี้เนี่ยนะเมื่อก่อนเนี่ยคนเนี่ยมานั่งดูทีวีถ้าเกิดมีการถ่ายทอดถ่ายเทออะไรเยอะ
ครับ
แต่2 วันนี้รู้สึกว่าทีวีนี่จอแตกไปเยอะนะ
ขายดีมากเลยตอนนี้ทีวีกำลังขายดีโดยเฉพาะพวกจอแบน
พวกจอแบนนะฮะ
ครับ
คือที่จอแตกหมายความว่าโดนถีบ
โดนถีบแตก
เพราะมันรับไม่ได้กับสิ่งที่กระทำกันอยู่ของพรรคประชาธิปัตย์นะฮะ
รับไม่ได้ ครับ
คือผมว่าตอนนี้พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยนะฮะอยู่ในสภาพของคนสิ้นคิดนะ
เหมือนหมาจองจอดจนตรอก
มันหมาจนตรอกนะอาจารย์นะฮะคือเล่นกันไปเรื่อยนะฮะไม่รู้จะทำไงล่ะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมว่าเขาไม่สามารถที่จะทำอะไรเลยนะครับที่จะมายับยั้งแก้ไขรัฐธรรมนูญนะฮะของเสียงส่วนใหญ่ของประชาชนที่ต้องการนะครับ
หรือการ ครับ
แล้วก็เลยมาใช้วิธีการเด็กๆนะฮะเขาเรียกว่าวิธีการแบบ
ครับ
ใช้เหตุใช้ผลไม่เป็นนะฮะใช้โวยวายใช้ด่าใช้นู่นใช้นี่เป็นเรื่องคนป่าเถื่อนแล้วก็ไร้
เขาเรียกงองแง
อารยธรรมนะฮะ
ว่าเด็กๆก็เรียกงองแงไอ้พวกงองแง
มันก็อย่างนี้แหละครับ
ครับ
แล้วผลเนี่ยที่ออกมาเป็นไงเลยครับอาจารย์นี่เอาผมไม่เอาที่อื่นนะผมเอาในพันทิปที่มันมีทั้งพวก
ครับ
เขาเรียกพวกเหลืองพวกแดงเขาต่อสู้กันอยู่ในพันทิปเนี่ย
ครับ
ปรากฏว่าคนที่ไม่นิยมแดงเนี่ยนะเขาก็รับไม่ได้กับสิ่งที่พรรคประชาธิปัตย์ทำนะฮะ
ครับ
เพราะปรากฏว่าการกระทำครั้งนี้เนี่ยนะฮะผมก็ยังไม่เข้าใจเหมือนกันว่าไอ้คนที่มันวางนโยบายแบบนี้เนี่ยมันคิดยังไงของเขานะครับ คือว่าทำไปทำไปเนี่ยผมไม่คิดว่าเสียงของพรรคประชาธิปัตย์จะขึ้นเลยนะครับมีแต่คน ด่าทอกันวุ่นวายไปหมดนะฮะ
ครับ
ทีนี้เนี่ยนะฮะผมฟังมานะครับ ว่าเห็นว่ามีการเคลื่อนไหวในพรรคประชาธิปัตย์บางคนเหมือนกันใช่ไหมครับ
อ๋ออย่างเช่นคุณอลงกรณ์ใช่ไหม
นะฮะเป็นไงบ้างครับคุณณรงค์กรเป็นไงบ้างครับ
คุณอลงกรณ์พลบุตรออกมาพูดเลย
ครับ
ว่าหนังสือพิมพ์ก็จะพาดหัวข่าวแน่นอน
ครับ
นะครับว่า สภาอัปยศ สภาอัปยศแล้วเขาก็บอกว่าเขาเสียใจนะ
ครับ
ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมาเนี่ยมันกลายเป็นว่าเป็นรอย มลทินให้กับประวัติศาสตร์ของ
รอยด่าง ครับผม
สภารัฐสภาไทยเลยก็จริงๆต้องขอบคุณคุณอลงกรณ์ที่เข้าใจ
ครับ
ระบบประชาธิปไตยเข้าใจระบบรัฐสภาจริงๆในพรรคประชาธิปัตย์นะมีท่านอยู่คนเดียว
คือ อาจารย์แล้วอาจารย์มองผู้หลักผู้ใหญ่ในพรรคก็มองกันยังไงฮะเนี่ยเที่ยวนี้ที่ทำกันออกมาเนี่ย ผมไม่เข้าใจกันแล้วผู้หลักผู้ใหญ่ก็ว่าไงกันบ้าง
ผม ไม่รู้เขาคิดยังไง
นั่นดิฮะ
คือ ถ้าพูดก็ ผมพูดแล้วว่าพรรคประชาธิปัตย์ไม่มีทางสู้ก็เลยใช้การก่อม็อบ ในสภา
ครับ
ถ้าเราไม่สรุปว่าเขาใช้แนวทางก่อม็อบในสภาเราก็วิเคราะห์ไม่ถูกว่า สถานการณ์ในอนาคตจะเป็นยังไง
ครับ
แต่เมื่อเราตั้งสมมติฐานว่าเขาก่อม็อบในสภาตั้งแต่การลากเก้าอี้ประธานสภา
ครับ
จนถึงปาแฟ้ม
อืม
เขาล้มเหลวจากม็อบนอกสภาแต่ในสภาเขาพิจารณาและดุลกำลังใกล้เคียง
อืม
อืมอืม
ครับ
ถ้าประชุมรัฐสภาก็มีอยู่200กว่าเสียง
ครับ
ครับ
ไปรวมกับ40 สวมาก็200กว่า
ครับ
ถ้าฝ่ายรัฐบาลก็300กว่าก็สูสี
อืม
ก็ถือว่าเขาก่อม็อบได้ เขาเลยก่อม็อบ ถ้าการก่อม็อบในสภาที่ไหนก็ตามถ้ามีม็อบก็ต้องมีตำรวจเป็นเรื่องธรรมดา
อืม
ใช่
ครับ
<laughs> ต้องรักษาความสงบ
ใช่ ก็เลยก็เรียกตำรวจสภามาเมื่อตำรวจสภาเข้ามาอยู่ข้างใน
อืม
เขาก็ต้องเอากำลังตำรวจ ข้างนอกมาอยู่ บริเวณรอบนอกสภา
อืม
รักษาความสงบ
ครับ
ครับ
การก่อม็อบนี้ไปสิ้นสุดลงตรงไหนเราก็วิเคราะห์ได้ สุดท้ายม็อบก็เป็นการจลาจล
อืม
อืมอืม
ครับ
ก็พวกประชาธิปัตย์ในสภาจะก่อจลาจลในอนาคต
อืม
ในสภานะ
ครับ
ก่อจลาจลทำอะไร
อืม
วันนี้ทำร้ายร่างกาย
อืมอืม
วันต่อไปข้างหน้าทำร้ายสิ่งของทรัพย์สินต่างๆในนั้น
ครับ
ครับ
ก่อจลาจล ต้องวิ่งหนีหมดฝ่ายรัฐบาลต้องวิ่งหนีออกจากสภาหมดเพราะพวกนี้ก่อจลาจล
ครับ
ในขั้น ตอนก่อจลาจลแน่นอนนะครับ
ครับ
มันก็ต้องมีรถดับเพลิงกับแก๊สน้ำตา
อืม
ก็ปราบจากเบา
ได้หาหนัก
ไปหาหนัก
ครับ
ถ้าปราบแบบประชาธิปัตย์เหรอครับ
มันเมื่อบางคนก็เขียนบอกให้ใช้กระสุนจริงได้ในสภา แต่นั้นอย่าเพิ่งครับ
เพราะตรงนั้นถือเป็นที่
บางคนบอกว่าประกาศ
สถานที่สำคัญ
กฎหมายพรบความมั่นคง
ครับ
ในพื้นที่สภานี่นะ
เขาใช่เนี่ยเพราะเราตั้งสมมติฐานว่าเขาก่อม็อบ
ครับ ครับ
อืม
ใช้วิธีสู้ด้วยม็อบเมื่อสู้ด้วยม็อบเราก็วิเคราะห์ถูกหมดว่า
อืม
มันจะไปจบตรงไหน
อืม
ดังนั้นที่นิพิฏฐ์ทุกมาขึ้นถามว่าเรื่องสภา
อืม
ทำไมเอาตำรวจมาก็คุณก่อม็อบก็ต้องเอาตำรวจมา
มา
มันธรรมดา
ครับ
แล้วผมก็สรุปให้เห็นว่า
ครับ
ไอ้กุลเดชอะไรนั่นน่ะกุลเดชสสอุทัย
อืม สสอุทัย
ก็เหมือนผู้กองปูเข็มมันแหละครับแต่ว่าบังเอิญว่าอยู่ในสภาแค่นั้นเอง
อ๋อ ครับครับ
อ่าครับ
แต่ปูเข็มมันอยู่นอกสภา
นอกสภา
อืมอืม
อันเดียวกันพฤติกรรมวันนี้ก็เอาอีกแล้วบอกว่าที่เขาไป บีบคอตำรวจเพราะตำรวจมาเหยียบตาปลาเขานะ เขาเจ็บ
ครับ
อันเดียวกันพฤติกรรมพวกนี้อันเดียวกัน
ครับ
แต่โดยรวมของพรรคเนี่ย ซึ่งก็ไม่มีใครพูดเรื่องนี้แล้วผมจะพูดให้ฟังได้เลยมันได้โอกาสแล้ว
ดีครับอาจารย์
คือการต่อสู้มันมีด้วยกัน3สถานะ การต่อสู้ของมนุษย์เนี่ยการต่อสู้ทางการเมืองเนี่ย
อืม
สถานะแรก ต่อสู้ระหว่างต่างเชื้อชาติ
ฮะ
ต่อสู้ระหว่างต่างเชื้อชาติเนี่ย หรือว่าระหว่างประเทศนะระหว่างเหมือนไทยพม่าพวกเนี้ย
ครับ ครับ
แพ้นะเสียเอกราชนะครับ
อืม
ครับ
ประการที่หนึ่ง
อืม
สถานะที่สองคือการต่อสู้ระหว่างระบอบที่ต่างกัน
ครับ
ถ้าระบบ ฝ่ายประชาธิปไตยต่อสู้กับระบบเก่าเนี่ยระบบที่ ล้าหลังกว่าสมมติว่า ต่อสู้กับระบบสมบูรณาญาสิทธิราช
ครับ
ครับ
แพ้นี่สูญสิ้นทุกสิ่งทุกอย่างนะ
อืมอืมอืม
สูญสิ้นอำนาจการเมืองหมายถึงสูญสิ้นอำนาจเศรษฐกิจด้วยนะฝ่ายแพ้ เพราะฉะนั้นต่อสู้ทั้งสองสถานะนั้นมันต่อสู้กันด้วย คนแพ้เป็นเฉลยนะ
อ่าใช่
อันแรกอ่ะอันที่สองคนแพ้สิ้นเนื้อประดาตัวต้องอพยพหนีไปอยู่ที่อื่นเลยนะ
อืมอืมอืม
ไอ้ระบอบที่แพ้
อืม
นึกอยู่ก็อยู่แบบสังกตายแล้วกันล่ะ
ครับ
สถานะที่สามนี่ครับ สู้ในระบอบประชาธิปไตยเนี่ยมันไม่มีผู้แพ้ผู้ชนะ
ครับ
อืม
ผู้ชนะถาวรไม่มีผู้แพ้ตลอดกาลไม่มี
ครับ
ผมว่าประชาธิปัตย์ไม่รู้นะเรื่องเนี้ย
<laughs> ใช่
ประชาธิปัตย์มาอยู่ในข้อที่สองต่อสู้ระหว่างแตกต่างระหว่างระบอบ
อืม
อืมอืม
เพราะเขาอยู่ระบอบเก่าต่อสู้ระบอบประชาธิปไตย
ครับ
ครับ
เขาแพ้เขาสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่าง
ครับ
อืมอืม
เพราะฉะนั้นเขาจึงใช้พฤติกรรมอย่างนั้นนะ ถ้าต่อสู้ในระบอบประชาธิปไตยนะผมจะบอกให้
ครับ
สมมุติว่าพรรคแพ้วันนี้นะมันแพ้กันแพ้ชนะมันผลัดกันนะอเมริกาทุกประเทศอ่ะ
ใช่
มันไม่มีใครทำตัวตกต่ำให้ ต่ำต้อยน่ารังเกียจเหมือนกับประชาธิปัตย์หรอกครับ เพราะว่าการแพ้เนี่ย มันไม่ได้หมายถึงไปเป็น เฉลยเขาไม่ได้หมายถึงต้องอพยพออกนอกประเทศ
ครับ
แพ้ในทางการเมืองตามระบอบเลือกตั้งประชาธิปไตยเนี่ย มันเป็นการแพ้ที่มีศักดิ์ศรีแพ้ที่มีเกียรติ
อืม
เนี่ยทำไมประชาธิปัตย์ไม่เข้ามาอยู่ในการต่อสู้ฐานะที่สามสู้ในเพื่อระบอบประชาธิปไตยเป็นการต่อสู้ อันนี้ทำจนว่า ผมสงสารคนภาคใต้และคนกรุงเทพที่เลือกพรรคประชาธิปัตย์มา เพราะอะไรไหม การทำพฤติกรรมเช่นนี้ในสภา2 วันมาเนี่ย มันทำให้ค่าของผู้เลือกตั้ง พรรคประชาธิปัตย์มัน
ครับ
ต่ำต้อยเหมือนกับพวกเฉลยอ่ะ
อืม
มันไม่ได้มีความเสมอภาคในฐานะประชาชน มันพลอยดึงให้คนที่เลือกกลายเป็นเฉลยไปกับพรรคประชาธิปัตย์ด้วย มันไม่มีอะไรสูญเสียการต่อสู้ทางการเมืองในระบอบประชาธิปไตยนี่มัน
ครับ
ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะ
อืม
แต่นี่ทำเหมือนกับว่าถ้าแพ้นี่สิ้นเนื้อสิ้นตัวเลย ชิบหายวายป่วงแล้วต้องสู้ทุกวิถีทางอย่าให้แพ้ ทั้งที่แพ้แล้ว ถ้าประคองตัวเองสู้ไปตามระบอบประชาธิปไตยถอยมาจากระบอบเผด็จการใช่มาสู้ทางนี้
ครับ อืม
พรรคประชาธิปัตย์ก็ยังมีอนาคต
ใช่ผมก็ว่างั้นนะผมยังจำได้นะว่าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยนะครับเคย มีสสแค่คนเดียวในกรุงเทพมาครั้งหนึ่งนะฮะแล้วเขาก็ตีตื้นขึ้นมาได้นะครับในเวลาที่ผ่านมานะฮะ แต่คราวนี้เนี่ยไอ้อย่างที่อาจารย์สุชาพูดเนี่ยนะผมไปนึกถึงอะไรรู้ไหมอาจารย์ ผมไปนึกถึงว่าพรรคประชาธิปัตย์วันนี้เนี่ยนะฮะเขาหน้ามืดกันไปหมดแล้วนะครับแล้วก็กำลังเอาวิธีการแบบเดียวกับฮิตเลอร์มาใช้อาจารย์ทราบไหมครับว่าฮิตเลอร์เนี่ยทำยังไง
นั้นทราบอยู่แล้ว
ป่วนตลอดเลยนะครับเสร็จแล้วเนี่ยสุดท้ายเนี่ยใช้วิธีอะไรรู้ไหมครับเผารัฐสภา
นั่นนะเนี่ยเผาจะเผารัฐสภาแล้ว
ผมก็กังวลนะอาจารย์ว่าจะมีการเผารัฐสภา
ไม่ต้องกังวล
เผาแน่นอน
เอาแน่ใช่ไหม
เผาอยู่แล้วเผาแน่แล้ว
ก็พวกนี้มันป่วนอยู่แล้วใช่ไหม
เผาแน่แล้วมันก่อนเขาใช้วิธีการแบบฮิตเลอร์
ครับ
คือว่าเข้ามาได้เป็นเสียงข้างน้อยแบบฮิตเลอร์
ครับ
เสร็จแล้วก็อาศัยกำลังทหาร
ครับ
ยึดอำนาจ
อืมอืมอืม
ล้มรัฐบาลสมัครรัฐบาลสมชายไป
ครับ
เขาร่วมมือทหารนะตอนนั้น
แน่นอนเลยครับอืม
มีบังคับแล้วก็ปล้นสสก็มาแล้วตั้งรัฐบาล
ครับ
อภิสิทธิ์คือฮิตเลอร์อันนี้เราก็พูดแล้วในรายการนี้
ครับ
ตอนนี้ก็มาเปลี่ยนใหม่
อืม
เป็นเสียงข้างน้อย
ครับ
แล้วก็ทหารไม่ร่วมด้วยก็ใช้วิธีการเผาสภา
อืมอืม
แล้วก็ไปตั้งกองทัพดึงกองทัพประชาชนมาร่วมมือ
ครับ
กองทัพอะไรไม่รู้ที่นำที่สวนลุม ก็เหมือนกับไอ้ฮิตเลอร์ตั้งไอ้ทหารอาสาเขาเองกองกำลังเขาเองก็เหมือนกับไอ้กองทัพนั้นน่ะ
เขาตั้ง ครับใช่ เขาเรียกกองกำลังเชิ้ตสีน้ำตาล
นั่นแหละไอ้กองนั้นแหละที่อยู่สวนลุมนั้นเนี่ย
ฮะ ครับ
ครับ
อันนี้เป็นฮิตเลอร์ใส่หนวดได้เต็มที่ไปเลย
ก็เป็นอันว่าเขาไม่เชื่อแล้วใช่ไหมครับว่าระบบถ้าจะสู้ในระบบรัฐสภาอย่างที่อาจารย์สุชาพูดในประเด็นที่3เนี่ยเขาจะมีทางชนะหรือว่าเขาหลงมัวเมาไปแล้วไปสู้ในแนวทางที่2ในความเห็นของอาจารย์
มีทางชนะ มันเขาไม่ใช่หลงมัวเมาอ่ะเขายึดแนวทางที่สอง
เขาต้องการรบแบบนั้น
เขาเอาแนวทางที่สองเพราะเขา
ครับ
การที่เขาปกป้องไม่แก้รัฐธรรมนูญเผด็จการเนี่ย
ครับ
เท่ากับเขายึดระบบเก่า
ใช่
เขาอยู่ในระบบที่สอง
ครับ
ถ้าเขาแพ้เขาสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่าง
ครับ
อย่าว่าแต่พรรคจะยุบนะแม้แต่ที่ตั้งพรรคก็ถูกยึดนะครับ
ครับ อืมอืมอืมใช่ใช่ใช่
แพ้ประชาธิปัตย์แพ้ต่อไปเนี่ย ถ้าเขาไม่ถอนตัวมาเป็นฝ่ายประชาธิปไตยไม่มาสู้ในฐานะที่สามนะ ยังดื้อดึงที่ปกป้องรัฐธรรมนูญเผด็จการนะแล้วพี่น้องประชาชนก็มาปฏิวัติ
ครับ
ประชาธิปไตยเขาออกรัฐธรรมนูญเองนะ
อืม อืม
ประชาธิปัตย์นี่จะต้องนอกจากติดคุกส่วนหนึ่งติดคุกแล้วนะ
อืม
ทรัพย์สมบัติของประชาธิปัตย์ บางส่วนนะถูกยึดนะ
ตกเป็นของแผ่นดิน
แผ่นดินนะ
ครับ แล้วอย่างนี้เราจะได้เปอร์เซ็นต์ไหมครับถ้าเราชี้อ่ะ
ยังไม่ได้อะมันเราไม่ใช่คตส.
<laughs> ไม่ได้ อ๋อเหรอ แม่ผมก็อยากจะชี้เหลือเกิน
แหมทรัพย์สินพวกของพรรคประชาธิปัตย์นี่เยอะนะครับ
เยอะมาก
เยอะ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 
อาจารย์โอ้โหแต่ละคนแต่ละคนนี่ถ้าได้ผมรู้นี่นะ
เยอะมากเยอะมากมาก
มีเพื่อนคนหนึ่งเข้าไปอยู่ในพรรคนั้นนะฮะตอนแรกก็มีปัญหาเรื่องเศรษฐกิจพอสมควรนะฮะ
ครับ
เดี๋ยวนี้เนี่ยโอ้โหมันรวยจัง <laughs> วันนี้ผมนั่งคุยกับเพื่อน
ครับ
เพื่อนเขาบอกว่าการที่ประชาชนนี่นะครับที่มาเลือกที่จะเป็นข้างฝ่ายประชาชนคนเสื้อแดงเนี่ยนะฮะ
ครับ
บอกไม่ได้รวยหรอกนะฮะไม่มีโอกาสรวยนะครับโอกาสรวยน้อยมากมีแต่โอกาสที่จะลำบาก
จนอย่างเดียว
แต่พอเห็นไอ้พลเสื้อเหลืองนี่เขาพูดถึงไอ้สวคนหนึ่งบอกโอ้ไอ้นี่มันรวยนะดูเลยเมื่อก่อนมันไม่มีอะไรเลยนี่ก็รู้จักกันอยู่นะครับ
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยเพื่อประเด็นมันเป็นอย่างนี้เนี่ยต้องกลับมาถาม อาจารย์อีกทีเมื่อกี้คุณเกลิกพูดถึงกรณีของคุณ
อลงกรณ์
อลงกรณ์พลบุตรนะครับ
ครับ
อาจารย์มองว่าคุณอลงกรณ์เนี่ยนะฮะ ออกมาพูดเนี่ยนะฮะด้วยจิตใจของแกเองนะฮะหรือแก เป็นทางเลือกอีกทางสำหรับทางออกให้กับพรรคประชาธิปัตย์หรือเปล่านี่ผมไม่ยังมองในมุมนี้นะฮะ
ครับ
อาจจะมองสองแง่สองมุมนะฮะอาจารย์มองยังไงฮะอันนี้
ลงกรณ์นะคือ อันนี้เราต้องยอมรับว่า
ครับ
ให้ความคิดของคนเนี่ย
ครับ
มันเมื่อมองเห็นและมันสรุปได้เนี่ย มันก็หาทางเดินของตัวเอง
ครับ
เมื่อหาทางเดินของตัวเองที่แตกต่างจากคนส่วนใหญ่ในนั้นมันก็กลายเป็นคนนอกคอก
อืม
เป็นแกะดำ
อืม
และไม่อยู่หรอกครับอยู่ไม่ได้ เชื่อผมไหมครับ และไม่ใช่ว่าออกมาเสแสร้งเพราะมันเป็นเรื่องจริง
ครับ
ใครก็ตามอ่ะเราคนนอกอย่างนี้เราก็สรุปได้ว่าที่ประชาปัตย์ปฏิรูปมาทั้งหมดล้มเหลวหมดของประชาปัตย์
อืม
ตั้งแต่ว่า กบนอนในน้ำอุ่นจนน้ำร้อนต้มกบตาย